คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายถ้าหากใครรับไม่ได้ก็ปิดไปเลยนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักคำว่าไวรัสแดกเครื่องนะฮะ ซึ่งก็ขอบอกตรงๆเลยนะฮะว่ากูก็เคยโดนไวรัสแดกเหมือนกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดให้พวกคุณฟังนะฮะว่าผมเนี่ยโดนยังไงนะฮะ โอเคไปชมกันเลย ซึ่งก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าเครื่องที่โดนแดกเนี่ยไม่ใช่เครื่องกูนะฮะแต่มันเป็นเครื่องของแม่กูนะฮะ ใช่ฮะกูทำให้เครื่องแม่กูเนี่ยโดนไวรัสแดกนะฮะ โอเคถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็โดนไวรัสแดก2ครั้งด้วยกันนะฮะ ครั้งแรกก็โหลดเกมเถื่อนมาฮะ ครั้งที่2ก็โหลดหนังโป๊เข้าเครื่องนะฮะ มันก็เลยแบบไวรัสแดกนะฮะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกูก็เล่นโทรศัพท์แม่กูดีๆนะฮะ แต่แล้วกูก็ได้เจอกับเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูก็อยากเล่นเป็นอย่างมากเว้ย กูแบบกูอยากเล่นให้ได้ คือถ้ากูไม่ได้เล่นคือแบบกูจะตายให้ได้เลยเหี้ย คือแบบกูจะตายให้ได้อะก็อย่างว่าละฮะ แต่ก่อนผมซื้อเกมไม่เป็นนะฮะผมก็เลยรู้สึกแบบว่าโอ้โห ไอสัตว์เอ้ย ซึ่งในตอนนั้นนะฮะผมก็หาโหลดของเถื่อนนะฮะผมก็เลยหาโหลดใน Google นะฮะไม่ Google ก็ใน YouTube นั่นแหละนะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็หา Minecraft เวอร์ชัน 0.14.0 นะฮะ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่กูอยากจะได้เหี้ยๆมากอ่ะ คือตอนนั้นเนี่ยผมก็หาไปหามานะฮะ ซึ่งผมก็หาได้อยู่แหละ แต่คือมันมีแต่ลิงก์ที่แบบเข้ายากชิบหายอ่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็หาไปหามานะฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยตอนที่กูหาเนี่ยแม่งนานชิบหายนะเว้ยตอนนั้นอ่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เจอลิงก์หนึ่งนะครับผมก็เลยกดเข้าไปดูนะฮะ ซึ่งลิงก์เนี่ยมันก็เหมือนจะเข้าง่ายนะฮะ แต่มันมีข้อความอนุญาตนะคือแบบฮะ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ คือตอนแรกเนี่ยผมว่าจะไม่กดนะฮะ แต่คือความรู้สึกผมในตอนนั้นเนี่ยมันรู้สึกแบบว่า เอ้ย อยากจะได้ไหมครับวะอยากจะได้ไหมครับเวอร์ชันล่าสุดวะ ก็เลยแบบเออ กดก็กดว่า พอหลังจากที่ผมกดอนุญาตเสร็จฮะ มันก็โผล่มาให้โหลดเลยฮะ ผมก็เลยแบบกดโหลดแม่งเลย แล้วมันก็โหลดได้จริงๆ คือตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นกูรู้สึกแบบว่าเฮ้ย กูโหลดได้แล้วว่ะ ว้าวคือหลังจากที่ผมโหลดเสร็จนะครับผมก็ติดตั้งเล่น คือแม่งเล่นได้จริงๆว่ะ ตอนนั้นคือแบบกูดีใจเป็นอย่างมากเว้ยตอนนั้นเนี่ย คือแบบโอ้โหไอ้เหี้ย กูหาตั้งนานสุดท้ายก็ได้เล่น คือผมได้เล่นผมก็เล่นแบบตามปกตินะฮะ แบบเอาชีวิตรอดบ้างเล่นสร้างสรรค์บ้าง คือผมก็เล่นตามปกตินั่นแหละฮะ จนมาถึงวันพรุ่งนี้นะฮะ คือตอนที่ผมเล่นครั้งแรกใช่ปะมันก็รู้สึกแบบว่าไม่มีหาเหวเล่นแบบตามปกติไม่มีหาเหวอะไรทั้งสิ้นใช่ปะแต่พอวันถัดไปนะฮะ โอเค มันเริ่มออกลิ้นแล้วว่ะ พอวันถัดไปนะฮะผมก็เปิดโทรศัพท์ดูอีกครั้งนะฮะ ก็ปรากฏว่าอ้าว ชิบหายแล้ว ตอนกูเปิดโทรศัพท์มาใหม่ๆเนี่ยคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ย โคตรลวนเหี้ยๆเลยอ่ะ พอผมตรวจสอบที่แอปพลิเคชันเนี่ยก็แบบโอ้โหไอ้เหี้ยชัดเลยมัลแวร์แน่นอน ซึ่งลักษณะของมัลแวร์นะฮะมันก็จะออกเหมือนแบบ Android นั่นแหละไอตัวเขียวๆเหี้ยๆนั่นแหละนะ คือแม่งลวนไม่พอนะเว้ย มีโฆษณาเข้าเว้ย คือแบบมึงจะเข้าหาพ่อมึงดิ คือตอนนั้นเว้ยกูลบตัวมัลแวร์ออกนะเว้ย แต่มันก็ยังมาเหมือนเดิม คือแบบโอ้โหไอ้เหี้ย มึงอมตะหรือเปล่าวะเฮ้ย และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็หาวิธีต่างๆนะฮะเพื่อที่จะเอาไวรัสเนี่ยออกจากเครื่องแม่นะฮะ แต่คือนั่นแหละฮะโฆษณาแม่งรบกวนชิบหาย ซึ่งกูลองทุกวิธีแล้วนะฮะ แต่คือมันก็ยังไม่ออกเหมือนเดิม คือแบบไอ้เหี้ย คือเครื่องกูไม่ใช่ที่สิงสถิตของมึงนะเว้ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยกูก็คิดได้ว่าเออว่ะมันอาจจะเป็นเพราะ Minecraft แน่นอนผมก็เลยทำใจลบ Minecraft นะฮะแต่มันก็ยังไม่ออกนะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็นึกได้ว่าเออว่ะแล้วก็เคยไปกดอนุญาตในลิงก์หนึ่งนี่หว่าและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เข้าไปในลิงก์นั้นอีกครั้งนะฮะแล้วก็เปลี่ยนจากอนุญาตเนี่ยกลายเป็นปฏิเสธไปนะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นปกติเหมือนเดิมและหลังจากนั้นเนี่ยกูก็ไม่คิดที่จะเข้าลิงก์มั่วอีกแล้วเว้ยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนกูนั้นมีหมอยขึ้นแล้วและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็โดนไวรัสเป็นครั้งที่2ซึ่งครั้งนี้นะเป็นครั้งที่แบบว่า ไอ้เหี้ยไม่อยากจะพูดเลยว่ะแต่ก็พูดไปเถอะไอ้เหี้ยแม่งมาถึงจุดนี้แล้วโอเคมาชมกันเลยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็เล่นมือถือแม่ตามปกตินะฮะแต่แล้วบางสิ่งบางอย่างแม่งก็เกิดขึ้นกับตัวกูว่ะอารมณ์กูในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกแบบว่าโอ้โหไอ้เหี้ยรู้สึกแบบร้อนๆไอ้เหี้ยรู้สึกแบบเงี้ยนยังไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย และหลังจากนั้นเนี่ยกูก็หาโหลดหนังโป๊มา2เรื่องไว้จากเว็บไหนก็ไม่รู้แหละและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ดูแบบสบายใจเฉิมฮาดูแบบว่า ห้ามเอ้ยซึ่งผมก็ดูไปดูมานะฮะวันถัดมากูก็ยังดูเหมือนเดิมนะ ไอ้เหี้ยแม่งเอาโทรศัพท์แม่กูไปดูหนังโป๊และหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะผมก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละโดยที่ไม่ให้แม่จับได้นะฮะและแม่งก็มาถึงวันหนึ่งเว้ยซึ่งวันนั้นนะก็เป็นวันที่แบบว่าโอ้โห ไอ้เหี้ยมากๆพอกูมาเปิดโทรศัพท์แม่กูอีกครั้งเนี่ยก็ปรากฏว่าไอ้เหี้ยแม่งลวนอีกแล้วไอ้สัตว์ไวรัสมาแน่นอนพอผมมาดูแอปพลิเคชันอีกครั้งนะฮะก็ปรากฏว่าไอ้เหี้ยมัลแวร์2ตัวคือมันมี2ตัวกูรู้เลยว่ามันต้องมีอะไรร้ายแรงอย่างแน่นอนโฆษณามาอีกแล้วครับผมมึงมาทำควยอะไรของมึงวะเนี่ยแล้วแม่งก็มีเกมหนึ่งโผล่มาตั้งแต่ที่กูไม่ได้โหลดที่อะไรเลยคือแบบ มึงมาได้ยังไงวะคือตอนนั้นกูไม่ได้กดอนุญาตกูไม่ได้เข้าลิงก์เหี้ยอะไรนะเว้ยคือแบบแม่งโผล่มาแต่ไหนก็ไม่รู้คือแบบเอ้ยมัลแวร์2ตัวแล้วโฆษณาอีกโอ้โหไอ้เหี้ยและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็รู้เลยว่าไอ้เหี้ยเป็นพ่อหนังโป๊2เรื่องแน่นอนผมก็เลยลบหนังโป๊2เรื่องไปนะฮะแต่ว่ามัลแวร์2ตัวแม่งยังไม่ออกจากเครื่องแม่กูอีกโอ้โหไอ้เหี้ยความรู้สึกกูตอนนั้นเนี่ยรู้สึกแบบว่าโอ้โหไอ้เหี้ยชิบหายแล้วแม่งมันไม่ออกว่ะคือกูลองทุกวิธีแล้วนะเว้ยแต่ว่าแม่งยังไม่ออกอยู่โอ้โหไอ้เหี้ยส่วนโฆษณาเนี่ยโอ้โหมึงอย่าพูดเลยเหี้ยแม่งมาเยอะชิบหายเลยคือแบบมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยคือความรู้สึกกูเนี่ยคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยหมดหนทางแล้วคือแบบโอ้ กูอยากจะใช้แมนดอมในการย้อนเวลาว่ะแต่มันก็ย้อนได้แค่6วินะ เออว่ะและหลังจากนั้นเนี่ยกูก็คิดมากไปอย่างมากเว้ยคิดมากไปว่าเฮ้ยจะทำไงดีวะ จนแม่กูรู้เว้ยกูเลยรู้สึกแบบว่าเออเหี้ยแม่งแม่กูรู้จนได้ไอ้สัตว์ได้และหลังจากที่ผมกำลังคิดมากนะฮะสมองก็ได้พูดบางสิ่งบางอย่างนะฮะ
เฮ้ย ฉันมีไอเดียว่ะ
ไอเดียเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
เอาเถอะน่าแต่นายต้องทำตามในสิ่งที่ฉันบอกนะเว้ย
มึงจะให้กูทำเรื่องสัตว์เหมือนที่มึงให้กูจับแค่เหรอ
ไม่ แต่มันดีกว่านี้ ดีกว่าจับขี้ไงล่ะ โอเคนะ
เฮ้ยก็ได้โซซีจัง
โอเค สิ่งที่นายทำมันก็คือสิ่งเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ reset เครื่องแม่งเลย
เดี๋ยวไอ้ชายมึงบ้าเปล่าว่าข้อมูลส่วนตัวมันก็อยู่ในเครื่องแม่กูนะเว้ย
ถ้าแกไม่ทำนะ ไวรัสก็จะติดเครื่องแม่นายตลอดไปนะเว้ย
ไม่ทำเว้ยควาย
ไวรัสก็จะติดเครื่องแม่นายตลอดไปนะมึงรู้เปล่าว่าไอ้ควาย
แต่แม่งก็เริ่มไม่แน่แล้วว่ะ เอาจริงดิ
เอาเลย เอาเลย เชื่อกูเถอะ เชื่อกูเถอะ
โอเคงั้นกูลองทำตามในสิ่งที่มึงบอกแล้วกันนะและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็กด reset เครื่องนะฮะ reset แม่งให้หมดไปเลยซึ่งหลังจากที่ผมกด reset เสร็จนะฮะซึ่งผมก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะออกไปก็เป็นได้นะเว้ยเฮ้ยสมองขอบคุณนายมากๆแต่พอมาดูจริงๆมันยังอยู่ว่ะไอ้มัลแวร์2ตัวโฆษณาที่ไม่รู้มาแต่ไหนแอปก็ด้วยแล้วแม่งก็ยังรวนกว่าเดิมอีกไอ้สัสคืออารมณ์กูตอนนั้นเนี่ยคือแบบโอ้โห กูโคตรเสียดายเหี้ยมากอะพ่อมึงสมองพ่อมึงคนเดียวเลยและหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็มาเห็นนะฮะแม่ก็เลยมาด่าผมแบบโอ้โหไอ้เหี้ยด่าเป็นชุดเลย โธ่และหลังจากที่แม่ด่าผมเสร็จนะฮะแม่ก็เลยเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยให้ร้านเขาซ่อมให้ว่ะถึงแม้จะให้เขาไปซ่อมหรือเอาไวรัสออกเนี่ยยังไงเขาก็ทำไม่สำเร็จนะฮะเพราะว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะคือมันเอาไวรัสไม่ออกคือแบบฮะ ไอ้เหี้ยพอแม่ได้ยินข่าวอย่างนั้นนะฮะแม่ก็เลยทิ้งโทรศัพท์เครื่องเก่าไปนะฮะแล้วก็ไปซื้อเครื่องใหม่แทนนะฮะซึ่งสภาพเครื่องเก่าที่โดนไวรัสแดกตอนนี้นะฮะมันก็ยังอยู่นะฮะแต่คือเราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะคือไวรัสแม่งอยู่ตั้ง2ตัวคือใครจะไปใช้วะและจากนั้นเป็นต้นมานะฮะผมก็เลยไม่ได้เล่นโทรศัพท์ใหม่ของแม่อีกเลยนะครับเพราะแม่กูกลัวไงกลัวว่ากูจะเอาไวรัสเนี่ยเข้าเครื่องใหม่แม่กูก็ต้องเข้าใจนั่นแหละแม่งระทมมากไอ้เหี้ยโหลดหนังโป๊มาดูจนไวรัสแดกโอเคมันก็จบเพียงเท่านี้นะฮะผมก็ต้องขออภัยสำหรับคำหยาบคายนะฮะเพราะว่าคือโอ้โหเหี้ย คือพูดคำหยาบเนี่ยคือโคตรเต็มนะซึ่งถ้าหากใครชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้นะฮะแต่ถ้าหากใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถกด dislike กดสแปมกดด่าได้นะฮะไม่ได้ว่ากันนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีหาเหวอะไรมากแล้วก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมเย้ว้าวว้าว